We should pitch this vocal down. We should pitch this vocal.
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าจอยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราต้องมีโปรแกรมนี้ครับ ds3 tool ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ถ้าจะโหลดโปรแกรมนี้ ก่อนอื่นเลย ต้องมีจอยครับ จอยอะไรก็ได้ จอยที่อย่างเช่นเอาจอย P2 มาต่ออย่างเงี้ย แต่ว่ามันต้องใช้สายอะไรสักอย่างเลยผมก็ไม่รู้จำไม่ได้ใช้สายอะไร มันต้องต่อเลย บางทีจอยบางจอยมันไม่รองรับอย่างเงี้ย มันก็เลยใช้ โน้ตบุ๊กไม่ได้ ก็ต้อง ใช้โปรแกรมมันถึงจะได้ไหมครับ โอเค ก่อนอื่นเลยที่จริงของบางคนเนี่ย มันจะไม่มีตรงนี้นะ แล้วก็มันไม่มีตรงนี้ด้วย ตอนแรกมันจะตั้งมาอยู่ตรงแค่นี้แหละจำไม่ได้เหมือนกัน ให้เราปรับเปลี่ยนให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ กดไปที่ Driver Manager แล้วก็กดคำว่า Load Driver แต่ผมกดแล้วก็เลยไม่ต้อง แล้วพอกด Load Driver ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันขึ้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ คราวนี้ เราไปตรงที่โปรไฟล์ มันจะขึ้นว่า import default มันขึ้นตัวเนี้ย มันขึ้นตัวนี้แปลว่าจอยคุณใช้ได้แล้ว แต่ใช้ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรนะ เดี๋ยวบอกอีกทีนึง แล้วเข้าไปที่ option นะ แล้วคราวนี้ก็ไปตั้งปุ่มอะไรก็แล้วแต่เลย นะ เข้าใจนะ นะ นะ ไอ้ยะ ใช่นะ ไม่มีอะไรจะสอนมากมาย เนี่ยของบางคนมันก็จะบางทีปุ่มทางขวาเนี่ย มันจะสลับกันนะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นจาก y ลบกลายเป็น y บวก y บวกกลายเป็น y ลบ เนี่ย มันจะเป็นข้างด้านซ้ายทางขวาไม่ต้องไปต่างแปลงอะไรมันนะ เพราะว่ามันไม่เป็นที่อะไรแล้ว นี่ แล้วก็ save change โอเค ก็แปลว่าเสร็จแล้ว ถ้ามีอะไรก็ ถามมาเลย แล้วกันนะ บ๊ายบาย จุบุ